สวัสดีค่ะตำแหน่งต่อไปตำแหน่งที่สิบเอ็ด เอ่อครอบครัวที่เคยเป็นครอบครัวนะลาภะก็คือต้องการจะมาขอ ขอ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 เป็นมิตรภาพขอเป็นมิตรภาพ มาขอเป็นมิตรภาพ อยากจะมาอัญเชิญคุณ เชิญคุณ ไปร่วมเฉลิมฉลองหรือไปเอ่อเชิญคุณไปสังสรรค์ ไปปาร์ตี้ ไปดินเนอร์ไปกินข้าว คือแบบอะไรที่เขาเคยทำกับคุณเมื่อในอดีตนะไปกินข้าวไปเที่ยวสังสรรค์อะไรก็แล้วแต่นะ เขาก็อยากจะเชิญคุณนะอยากโทรหา เชิญคุณอะไปดินเนอร์ไปกินข้าวไปปาร์ตี้ไปสังสรรค์ อันนี้คือสิ่ง สิ่งที่เขาคิดนะเนี่ยนะ อยากมานะเนี่ยอยากมา อืมแล้วไงต่อ คุณไม่ไป คุณไม่ไปค่ะคุณไม่เอาคุณไม่ไป คุณขออยู่คนเดียว แต่ดูประมาณว่าเรื่องเรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่ายมันก็เป็นไปได้เรื่องง่ายกลายเป็นเรื่องยากก็เป็นไปได้อยู่ที่คุณว่าคุณจะไปหรือไม่ไป แต่บุคคลนี้ก็คือยอมคุณแล้วนะคือยอมคุณแล้วทุกสิ่งอย่างก็คือ คือเขายอมคุณแล้วนะคือ ไปเถอะนะไปกินข้าวไปไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้ไปอะไรอะไรเงี้ยคือเนี่ยคือมาขอเป็นนะเป็นมิตรภาพ อะไรเงี้ยนะแต่คุณก็คือ คุณก็ คุณก็ระวังเนื้อระวังตัวคุณนะนะเพราะตอนนี้คุณก็อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วนะคุณก็เข้มแข็งพอแล้วนะคุณก็ เราดูแล้วคุณไม่ไปอ่ะ คุณไปไหมอ่ะขออีกใบหนึ่ง เราลูกป้าข้างบ้านชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน คือคุณไม่ไปเพราะว่าคุณรู้ว่าคุณไปก็คือผู้ชายคนนี้ก็คือเห็นแก่ตัวเหมือนเดิมก็คือ ขณะที่คุณไปด้วยนะเขาก็มีบุคคลอื่นอยู่ด้วยมีผู้หญิงหลายๆคนอยู่ด้วย ก็ คืออาเห็นแก่ตัวอ่ะอืมนั่นแหละเขารักตัวเองเห็นแก่ตัว มันเป็นความสุขของเขามันเป็นโชคลาภของเขากับการกระทำที่เขาต้องการให้คุณไปร่วมวง สนทนากินกินดื่ม อาหารปาร์ตี้อะไรเงี้ยสังสรรค์อะไรเงี้ยแต่ขณะเขาก็คือมีผู้คนผู้หญิงอื่นมีมีผู้หญิงบุคคลที่สามอยู่ด้วย เขาคิดว่าคุณไม่รู้ว่าบุคคลนี้เป็นบุคคลที่สามเป็น third party ใช่ไหมที่ถ้าคุณไปนะเขาก็เนียนแบบว่า มานั่งดื่มนั่งอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนกันแต่คุณรู้ไงคุณรู้ว่าบุคคลเนี้ย ไม่ใช่แค่เป็นแค่ผู้หญิงที่มานั่งใช่ปะแต่เป็นพวก third party ไงมานั่งด้วยอะไรเงี้ย เนียนผู้ชายคนนี้เห็นแก่ตัว มากๆเห็นแก่ตัวรักตัวเอง คือรักตัวเองจนแบบว่าไม่เห็นคุณค่าของบุคคลอื่นอืม ไอ้มือที่สาม ขนาดนี้แล้วนะอันนี้ขนาดคนในครอบครัวนะเขายังไม่เห็น เขายังไม่เห็นค่าเห็นราคาเลยแล้วแกเป็นแค่มือที่สามอ่ะบอกไว้เลย เตรียมเตรียมใจ เตรียมตัวเตรียมใจค่ะ ขนาดกับบุคคลในครอบครัวเขายังกระทำแบบนี้ได้เลย เพราะเธอยุยงส่งเสริมไง ไอ้สิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่เธอสร้างไว้นะ มันก็จะตีย้อนกลับไปหาเธอหมดเลย อืมนั่นแหละ ถึงบุคคลนี้นะเขาจะขอขมาขออภัยอะไรก็แล้วแต่นะ ที่เขาต่างๆนานานะขอขมากรรมอะไรก็แล้วแต่นะ สิ่งนี้ก็คือ มันก็มันใช่แต่ว่า เวรกรรมที่สร้างก็คือ กรรมที่เราสร้างใหม่ก็คือ มันก็เกิดขึ้นใหม่ใช่ปะล่ะ อืมถ้าอยากให้เกิดขึ้นก็หยุด แต่ดูท่าแล้วว่าไม่หยุด แล้วโอ้โหแล้วขี้อิจฉาด้วยนะแล้วดูสายตาดิ เสื้อสีเหลืองดูสายตา ไม่ไม่เป็นมิตรแล้วค่ะ คืออิจฉาตาร้อนน่ะคือถ้าฉันจิกหยิกหัวหยิกจิกผมจะได้ฉันจะฉันจะจะทำอะไรเงี้ย เขาเรียกว่าพลังงานแย่งหำเออนั่นแหละพลังงานแย่งหำกัน เออหำมีตังค์นะเออ ผู้ชายคนนี้ก็เห็นแก่ตัวเนาะ แล้วเขาก็ไม่ได้มีแค่คนเดียวด้วยนะเขาก็มีไปทั่วเนาะ ทำไมเขาก็คิดว่าหำเขามีพลังวิเศษหรือยังไง เหรอ เงินค่ะเงินไม่ได้ไม่ใช่หำหรอกเงิน อืมแต่ไอเนี้ย บ้าตัณหากลับคิดว่าหำตัวเองวิเศษไงเออนั่นแหละ พูดเรื่องจริงค่ะ รับได้ก็รับรับไม่ได้ I don't know